สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
เย้ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราเก่งและก็บิวในช่อง Lady to See กันอีกแล้วนะคะ เย
คิดถึงพวกเราสองคนไหมเพราะว่า
้ ใช่
ห่างหายกันไปนานมากจริงๆอืม
นานจริงๆ อันนี้คือแบบว่างานยุ่งมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็แบบว่า อันนี้ก็คืองานไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าก็ยังปลีกเวลา ปลีกเวลามาทำ react แบบว่าเอ่อมาให้ทุกคนแบบว่าแบบหายคิดถึงอะไรประมาณ
หายคิดถึง
ใช่
อืม เพราะว่าเรา เพราะว่าเราคิดถึงทุกคนมาก
อืมใช่ค่ะ
เรา เรายังไม่อยากให้ทุกคนลืมเราสองคนนะ
ลืมเรา ใช่ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำการ reaction น้องๆ 4EVE เหมือนเดิม วันนี้เราจะมา react ทั้งหมด สองเพลงด้วยกันนะคะ เป็นเพลงอะไรคะคุณบิว
วันนี้เราจะมา react เพลงภาพหลอนกับ Trick or Treat ค่ะ
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นแล้วเหมือนกันเนาะอืม
จาก จริง จากรอบที่แล้วที่เรา
แบบว่า อืมอืมอืม
อ่าเดี๋ยวนี้พูดก่อน จากรอบที่แล้วที่เราเอ่อ react เพลง Booty Bomb ไปเนาะ เป็นเพลงเหมือนแบบเปิดอัลบั้มอัลบั้มชุดที่สองของน้องๆ
อ่าใช่ มันสุดเหวี่ยง
จริง เราก็คือไปกรี๊ดกันจนเหนื่อยก็เลยหายไปนานเลย
<laughs> ถูกต้อง
วันนี้ วันนี้เราก็เลยกลับมากับอีกสองเพลง เป็นเพลงสวยๆ
อืมอืม
กับเพลงน่ารักน่ารักของน้องๆ 4EVE ค่ะ
ใช่ใช่ คือได้ยินมาว่าเพลงภาพหลอนของน้องๆเป็นอะไรที่แบบว่า น่าจดจำอะไรอย่างนี้เนอะแล้วก็แบบสวย
จริง หลายคนทักมาบอกว่าติดอืม
ใช่ใช่
หลายคนทักมาว่าแบบติดหูมากอะไรเงี้ย พี่ react เธออะไรเงี้ย
ใช่ใช่ เออ ก็เลยอ่ะ งั้นเรามาลองภาพหลอนก่อนเลยไหม
โอเค ดีลค่ะ
โอเค ได้ค่ะ ภาพหลอน พอไหมบิว
พร้อมแล้ว
โอเค นับแล้วนะ สามสอง
โอเค
หนึ่ง กด
อืม
อืม
ดูเป็นแบบเขาเรียก beauty shot ปะแ
อยู่ในคืน
ใช่ใช่
ค่เนี้ย
ฝัน อยู่กับวันเหงา
ถ่ายแบบ close up อะไรประมาณเนี้ยเนาะ
อยู่กับความรวด
จริงสวยมากเลยอ่ะ
ไม่สวยมากอ่ะ
ร้าวและหวั่นไหว อยู่ยังเจ็บช้ำ
อืม
อยู่ยังเดียว
จ
โคลินสวย
ได้
น
มาก
คล้ายๆคนจะขาดใจ
เนาะ
เสียงดีมากเลยอ่ะชอบเสียง
ภาพในวันนั้น
เออตาออม
อยู่ในความฝัน
ตอนสีผมเนี้ยสวยจริงๆนะ
อยู่ในใจของฉัน
อืมทำให้หน้าน้องสว่างแล้วก็ดูหวานขึ้นเนาะ
ไม่จางหายภาพความ
จริง
อืม
เจ็บช้ำ
ไม่คือแบบกล้วยกล้วยคือแบบ
อยู่ภายในใจไม่รู้
อืม
ลุคนี้คือสวยอ่ะ
เมื่อไร จะ
เออ
อืม
ลืม และทุกครั้งที่ฉันต้องการจะลืมจะล
ตุ๊กตามากแม่
<laughs>
บภาพเดิ
ตาคือแบบโตกลมนะ
มๆมันเหมือนเรื่องราวยังตอกและย้ำซ้ำเติมให้
เออจริง
น้องเล็กของ
เสียง
เจ็บช้
เรา
เออ เสียงเพอมากอ่ะ
ำขอถามสักค
ทุกคนเลยอ่ะ
อืม
ำว่าฉันจะลืมเธออย่างไร ความจริงนั้นไม่เคยได้ลืม
เออฉันชอบท่อนฮุก
ไม่สวยอะ
เออสวยมากสวยจริงสวยจริง
ไม่สวยเกินนะ
เรายังอยู่ในความฝันยังคงมีภาพเธอหลอกหลอนให้ใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตราตรึง
เออจะว่าไปเพลงมันติดหูจริงๆนะแล้วแบบ
อยู่ในใจ
จริง
ชอบแบบท่อนฮุกอะที่ร้องประสานเสียง
วอนขอวอนให้เธออย่า
เออเออเออ
ประสานเสียง
ทำให้ใจฉันยิ่งบอบช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำเธอจะได้ไหมลืมเธอให้ฉันลืมง่ายได้หัวใจฉันมันสลายเพราะเธอยังคอยหลอนใจ คนที่อยู่ทางนี้ไม่เคยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจทำไมจริงกันแบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่
เออฉันชอบ
อืม
เคยเข้าทีทุกอย่างที่เธอทำมันก็กลายเป็นภาพจำมันจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจออยากรับรู้ ทุกๆเรื่องราวที่เธอและฉันได้ทำเอาทุกเรื่องราวที่เจ็บและช้ำเสียใจ ไม่นึกถึงขอถามสักคำว่าฉันจะทำได้อย่างไร
เพลงเพอมากอะจริง
มาก
ความ
ทุกคนเลยอะ
จริง
เออ
นั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราว
เสียงน้องเขาดูแบบเข้ากันหมดทุกคนเลยอะ
จริง
ของเรายังอยู่ในความฝันยังคงมีภาพเธอหลอกหลอน
เออ
อืม
ให้ใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตราตรึงอยู่ในใจวอนขอวอนให้เธออย่าทำให้ใจฉันยิ่งบอบช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำเธอจะได้ไหมลืมเธอเองฉันลืมง่ายได้หัวใจฉันมันสลาย
ตามสวยมากเลยอะ
จริง
ภาพเธอยังคอยหลอนใจ คนที่อยู่ทางนี้ไม่เคยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจทำมาถึงกันแบบนี้
ฉันชอบท่อนเนี้ยของโจลีนอะ
จริงใช่ชอบเสียงโจลินท่อนนี้
ทำอย่างนี้มันไม่เคยเข้าที
ใช่ใช่
มากอะ
ทุกอย่างที่เธอทำ
ติดหูอะ
เออ
มันก็กลายเป็นภาพจำหรือจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจอ เรื่องราวที่ดี ของเราในวันนั้น แล้วมาวัน
อืม
อืม
นี้มันกลายเป็น ภาพหลอน
อืม
อืม
ภาพหลอน
ความจริง นั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้นเคย
ก่อนอื่นขอชมอะไรก่อนได้ปะ
เออ
ขอชม makeup น้องๆก่อนได้ปะ
ผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ใน
ใช่
คือคือเรารู้สึกว่า
ความฝัน
makeup 4EVE คือแบบสวยมากอะแบบ
สวย อืม
แต่งตาเขียนคิ้ว
คือมัน เออคือมันไม่ใช่แค่ เอ็ม วี นี้ เอ็ม วี เดียวนะบิวมันคือแบบ
เออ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 เรา
ทุกทุก เอ็มวี
เรารู้สึกมาตั้งนานแล้วใช่ว่าแบบ makeup น้องสวยมากอะไรเงี้ย
อ่ะ ใช่ แต่แบบอันนี้คือมันแบบค่อนข้างจะ close up ไงแล้วมันก็แบบโฟกัสทั้งทั้งเพลง
เออเออเออเห็นชัดใช่
สวย
มันเหมือนเราได้เห็นชัดขึ้นอะไรเงี้ย
อืมอืม
และได้แต่คือ <laughs> ตาของแฮนนา
อย่างกับบาร์บี้อย่างกับตุ๊กตาใช่ไหม
มึงเหมือนตุ๊กตา เออจริง
เออเออสวย
จริงคือแบบโตแบบโอ้โหโตมากอะไรเงี้ย
อืมอืม
ชอบ
ใดๆคือชอบเอ่อไมค์
อืม
รู้สึกว่า เอ็ม วี นี้ไมค์แบบ
สวย
สวยเด่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แบบเออสวยสวยแบบ
ใช่
สวยเหมือนแบบ
ชอบ
เขาจะพูดอะไรราชินีเหรอแบบสวยแบบสง่าเออเออบอกไม่ถูกอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ไม่แบบเป็นคนโตสุดใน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 กลุ่มปะ
ใช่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 เป็นพี่โตเลย
เออ ใช่ใช่มันก็เลยจะดูแบบ ก็ดูโต
มีความผู้ใหญ่เออ
เออมีความเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้
กว่าคนอื่น
ใช่ใช่สวยสวยฉันชอบ
แต่เพลงนี้ติดหูจริงแล้วก็ชอบท่อนที่เก่งบอกว่า
อืม
คนที่อยู่ทางนี้ที่ของเจรินลักษณ์คือจะร้องไม่ได้เสียงก็คือเนอ
เออใช่ <laughs> เออมันทำให้ดูแบบเพลงมีอะไรแล้วมันก็จะมีคล้ายๆเหมือนเหมือนเป็นท่อนแรปป่ะที่มันจะร้องแบบเร็วๆนิดนึงที่เริ่มจากพันอะ
เออเออรู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่ได้แรปนะแต่ว่าแบบ
เออแค่ร้องให้มัน
มันทำให้เพลงเพลงดูมีจังหวะอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ เออมันทำให้แบบเพลงมันดูแบบมีอะไรมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยอืม
มีหลายมูดหลายอารมณ์
ใช่ใช่ใช่อืม
อืม
ชอบชอบตรง part นั้นแล้วก็ part โจลีนอืม แล้วก็เอ่อตาออมคือพอทำผลผมบลอนด์อ่ะมันรู้สึกแบบหน้าหน้าน้องดูสว่างขึ้นดูแบบ
เออ ใช่
หวานขึ้นนะเอาจริงเพราะว่าแต่ก่อน
ตั้งแต่บูตี้บอมอะที่
ใช่ใช่คือเหมือนกับว่าตอนแรกผม
แต่ก่อนผมเขียวปะ
<laughs> ผมเขียวแล้วก็แบบส่วนใหญ่
เออผมเขียวเลย
ส่วนใหญ่เป็นแบบผมสีดำอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออหน้าม้าอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ ใช่ใช่น้องก็เลยจะแบบอืม
เฟียส
ใช่ใช่เอออันนี้ก็เลยจะดูแบบซอฟๆหวานหวาน
แต่อันนี้ดูมีความเป็นผู้หญิง เออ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 ใช่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ โอเคเพลงนี้ชอบไหม
คือเพลงนี้ดูมีความเป็นผู้หญิงชอบชอบทุกเพลงไม่มีเพลงไหนไม่ชอบ
เออ เออเพลงนี้ฉันว่าฉันฉันก็ชอบนะมันฟังแล้วรู้สึกแบบสบายอะไรอย่างเงี้ยสบายใจ
ฉันคือ เออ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 
แต่ว่าจริงๆเราเป็นเพลงเศร้าใช่ปะ
เออ
แต่พอมันฟังแล้วเออมันลื่น
คนที่อยู่ทางนี้ไม่เคยได้คำเจ็บตรงนี้
จริงจริงอ่ะโอเคต่อมานะคะทุกคนเราก็จะไปฟังเพลง Trick or Treat กันค่ะ
Trick or Treat กันค่ะ
ใช่เพลงนี้ยังไม่เคยแบบฟังอะไรเลยจริงๆนะเหมือนเพลงก็จะเพิ่งออกมาด้วยปะวันที่ยี่สิบเก้า October
ใช่
โอเคพร้อมไหม
เพิ่งออกมาได้ไม่เท่าไหร่ พร้อมค่ะ
โอเคเอาแล้วนะสามสอง
เอาเลย
หนึ่งกด
อืม
เออ
ดูเป็นเหมือนแบบ หนังเรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไร
นึกชื่อไม่ออกเดี๋ยวค่อยนึก
เออ
เรื่องวันก่อนเธอก็ใจผิดไป
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวสิเขาก็แค่พี่ชาย Sorry if I made you cry.
อันนี้ฉันรู้สึกว่าเขาเล่น costume แบบ
คอยมาถามว่าฉันคิดไง ยังไม่รู้แต่อย่าเพิ่งคิดไป
เออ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 
เออ
ไกล ก็งานมันยุ่งเลยไม่ค่อยได้โทรไป
<laughs> ฉัน ชอบแพนน่า
Baby boy baby boy bum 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 ไม่ได้ใจร้ายแค่ชอบเห็นเธอวุ่นวายใจก็อยากเข้าไปวนเวียนอยู่ในหัวใจเธอ
เสียงเพราะเนาะ
เสียงเป็นเอกลักษณ์มากเลยเนาะ
ทั้งวันกันซะดีดีไม่ต้องรีบร้อนตอนนี้มันกำลังดีถ้ารีบ
โจลินก็เอกลักษณ์
อืมอืม
เฉลยก็คงไม่หนุกแล้วสิ You better stop
แล้วก็แนวที่น้องร้องอ่ะมันเป็นแบบเนี้ย
จะดูไม่มั่นใจเอาซะแล้
อืม อื
ย
คือแบบว่าถ้าหลับตาฟังก็รู้เลยว่าเป็นแนวน้องเขาอะ
เธอคงจะรู้สึกว่าฉันนั้น
ว่าแบบแนว
เออจริง
แปลกไป
น้องอะเออ
จริง
แต่ถ้าเธอเรามองตากันจะรู้เลย ก็เธอคิดไปเองทั้งนั้
สวยเนาะ
น แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอก
อืม
บิวแก
ลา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 รักจริงนะไม่หลอก
แกต้องเต้นแล้วนะเพลงเนี้ย เออ
ลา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 แต่เธอรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนอย่าให้ต้องรีบเฉลยเลย
เขาซุ่มน่ารักเนาะ
เอ
Cause I need a little bit, need a little bit of your love, love.
อ
Trick or treat, trick or treat.
เออ เพลงพอดีอะ
อื ม
I like that, I like that. A little bit of your love, love.
moment แบบน่ารักน่ารัก
แค่หลอกว่าไม่ได้รักเนี่ยไม่ได้หลอก Trick or treat ไม่ได้ที่ร้ายที่ชอบเห็นเธอวุ่นวายใจก็อยาก
<laughs>
มันน่าสวยเนาะ
เข้าไป
เออ
วนเวียนอยู่ในหัวใจเธอทั้งวัน Care กันซะดีดีไม่ต้องรีบร้อนตอนนี้มันกำลังดีจะรีบฉันเลยก็คงไม่นกแล้วสิ You better stop ฮ่าฮ่าฮ่า
คู่นี้ก็สายเท่ตลอดเลยเนาะ
อืม
เธอจะดูไม่มั่นใจเอาซะเลย
เสียงร้องอ่ะ
เธอคงจะรู้สึกว่าฉันนั้นแปลกไป แต่ถ้าเธอมองตากันจะรู้เลย ก็เธอคิดไปเองทั้งนั้
ชอบไหมอ่ะ
น แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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 รักจริงนะไม่หลอกลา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 แต่เธอรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนอย่าให้ต้องรีบฉัน
<laughs>
อืม
เลยเลย Cause I need a little bit, need a little bit of your love, love.
ฉันว่า
Trick or treat, trick or treat.
เอ็ม วีนี้แฮนนาแบบ
I like that, I like that. A little bit of your
แซ่บ แซ่บ เซ็กซี่นิดนึง
จริง
love, love. แค่หลอกว่าไม่ได้รักเนี่ยไม่ได้หลอก Trick or treat ไม่ได้อยากจะเล่นตัวเค้กเอาให้ชัวร์กลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปสักวัน
โอ้ยชอบอ่ะ
อืม
ขอให้จริงใจไม่ใช่แค่จริงจังเพียงอยู่ในช่วงโปรโมชั่น เที่ยวไปตามใครต่อใครว่าสรุปฉันยังไงก่อนที่เธอจะได้ใจ Boy you better think twice.
อ่าสายแรป เลยจ้าสามคน
Now it's my turn to roll the dice. Eeny, meeny, miny, mo. แล้วเธอจะรู้ว่า
สวยอ่ะ
เออ
รักจริงไม่ได้หลอกลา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 รักจริงนะไม่หลอกลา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 แต่เธอรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนอย่าให้ต้องรีบเฉลยเลย Cause I need a little bit, need a little bit of your love,
เห็นชุดโจลินปะ โอ้ยสวยอ่ะ
love. Trick or treat, trick or treat. I like that, I like that. A little bit of your love, love. แค่หลอกว่าไม่ได้รัก และไม่ได้หลอก Trick or treat
โอ้ยสวยมากอืม
จริง
อืมดีอ่ะ
ทำไมถึงสามารถทำสีผมอะไรแบบนี้แล้วแบบสวยขึ้นได้
ใช่ แบบว่าชุดก็ดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริง คือแบบดูเป็น colorful เลยเนาะดู colorful ที่แบบ
ใช่ใช่ใช่
สดใสอะน่ารักอะน่ารักแบบเห็นแล้วน่ารักเลยด้วยความแล้ว
อืมอืม แต่เพลง เพลงนี้มันก็แบบน่ารักอยู่แล้วสไตล์แบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
ใช่ไหมอืม
ซึ่งเราจะเรารู้สึกว่าเราจะไม่ค่อยเห็น 4EVE ในมุมที่แบบ bright น่ารักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ขนาดนี้ <laughs> เพราะปกติแล้วแบบว่าน้องเขาจะเต้นแบบดุดุนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย
เออเออเออ ใช่ อันนี้คือแบบ
อืม
ก็ชี
ส่วนเพลงนี้ฉันชอบเอ่อ ชอบ part rap อะ ที่แรปกันสามคนใช่ปะมีพันกล้วยแล้วก็โจลินใช่ปะแล้วก็ชอบ
อ่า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  ใช่
ลุคแต่งหน้าแล้วก็ผมของพันอะอันนั้นอะ ตอนตอนช่วงแรปพอนึกออกปะ ที่แบบจะเป็นแบบดำๆ
หน้าม้าสีดำปะ
ใช่ใช่แล้วก็มัดผม
อ่าอ่านึกออก
เออชอบอะสวยอะคือ
เออเออนึกออกนึกออก
พันแบบสวยอะสวยมาก
จริง
เออแล้วมันก็จะมี
อ้าว
แฮนนารู้สึกว่าตอนที่แบบเริ่มเริ่มเริ่ม เอ็ม วี ป้าที่มันน้องจะมีแบบ อย่างเงี้ย
อ่าเล่นหน้าอาจจำได้ที่แกบอกว่า
แต่ว่าเรารู้สึกว่าน้องเป็นคนแบบว่าใส่ความเป็นตัวตน
เขียน เป็นคนเล่นมากเออจริง
เออใส่ความเป็นตัวเองลงไปใน เอ็ม วี อะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าปกติเห็นเบื้องหลังน้องทำอะไรแบบเนี้ยบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
สุดยอด เออต้องทำอะไรแบบนี้แต่ว่าแบบเบื้องหน้าจะไม่ค่อยเห็น
ใช่ใช่เบื้องหน้าจะเป็นแบบหน้ามือหลังมืออะไรประมาณเนี้ย
อืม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 
ชอบชอบชอบ
แต่สีผมอะสีผมแล้วสีผมตาออมเปลี่ยนจากเพลงภาพหลอนได้นะเพราะว่าอันนี้คือสีม่วง
ใช่ใช่นี่คือสีม่วง
เลยเออภาพหลอนภาพหลอนแบบสีเขาเรียกสีอะไรวะ
อืม บอลปะ
สีทองสีบอลเออสักสีอะอืมแต่นี่คือสีม่วงเลยก็ยังแบบ
เหมือนเหมือนทำ เหมือนทำแค่แบบนิดนึงปะแค่ช่วงนี้ปะแล้ว
ทำแค่ข้างหน้าเออเออเออข้างหลังน่าจะแต่ว่าที่เป็น
ใช่ไหมอืม
Trick or Treat อะสีม่วงน่าจะทั้งทั้งหัวเลยปะไม่ชัวร์
อืม ทั้งหัวปะ ผมเหมือนจะสั้น
เออ
ลงนิดนึงด้วยปะ
จริงแต่ costume ก็คือเพลินอะ
อืม ใช่แล้วก็เปลี่ยนบ่อยมากใน เอ็ม วี แบบชอบอ่ะ
อืม
อืม
ยังนึกชื่อหนังไม่ออกเลยอะ
น่ารัก หนังอะไรอ๋อ ที่ที่บอกว่าจะบอกใช่ไหม
หนัง เออเออเออนึกชื่อหนังไม่ออกอะที่แบบภาพภาพดูมีความแบบ กึ่งกึ่งหนังกึ่งกึ่งการ์ตูนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเม้นบอกก็ได้นะคะ
ที่มันเป็น
<laughs> เดี๋ยวเม้นบอกเก่งก็ได้ค่ะ
<laughs>
ไลน์มาบอกก็ได้ค่ะ
ตอนนี้เครียดจะนอนจะนอนหลับไหมนะถ้านึกไม่ออกอะ ทุกคนนะคะรู้สึกว่า เอ็ม วี นี้เหมือนอะไรสักอย่างช่วยทักมาบอกหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะนึกถึงหนัง
ตอนนี้คือแบบอะไรก็ได้
นึกถึงหนังอะไรเป็นอย่างแรกก็ช่วยแบบว่าคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ
เออ หนังเรื่องอะไรวะ โทษทีทุกคนนึกไม่ออก
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะบิวเก่งให้อภัย
เดี๋ยวขอไปหาก่อนนะทุกคน
อืม อืม
ได้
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 โอเคสำหรับสองเพลงนี้ก็เป็นอะไรที่แบบน่ารักเนอะส่วนใหญ่แล้วแบบว่า
เนาะ
เออน่ารักแล้วก็ถึงแม้ว่าแบบเพลงแรกภาพเพลงเพลงแรกภาพหลอนจะแบบออกแนวเศร้าๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบ
อืม
สวยสวยพูดได้คำเดียวสวย
แก้ไปเนี่ย ตอนเพลงภาพหลอนอะลืมไปเลยว่าเป็นเพลงเศร้าอะฉันน่าจะรู้สึกฉันน่าจะเราน่าจะนั่งยิ้มอะ
ใช่ใช่ มองมองแต่หน้าน้อง <laughs> นี่คือมองแต่หน้าน้องนะไม่ใช่อะไรแต่คือทั้งสองเพลงก็คือเพราะมากๆค่ะแบบว่า
เออ อืมอืม
เสียงน้องคือแบบเข้ากันมากสำหรับทั้งวงอะไรประมาณเนี้ยอืม
อืม จริงเหมือนเขาเกิดมาเพื่อมาเป็น 4EVE ที่อยู่ด้วยกันเจ็ดคนจริง
ใช่ใช่ ลงตัว อืม อ่ะแล้วก็ตอนนี้อยากจะบอกว่าเหมือนจะมีรายการ
ๆใช่
ใหม่ใช่ไหม
ใช่ อยากพาจริงๆอยากพาเก่งไป
อืม
react ผู้ชายบ้าง
<laughs> ได้ได้นะไม่มีปัญหา
ซึ่ง
อืม
เอ่อมุกบิบไว้ก่อนเนาะว่า
โอเค
อีพี อี พี หน้าของเราเราจะได้ไป react ผู้ชายไหม ขอไปมุบมิบกระซิบกับเก่งข้างหลังก่อนว่าเราจะเอายังไงเนาะหรือว่า
อืม อืม
เราจะมีเอ่อ reaction น้องๆ T-Pop วงอื่นๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช
แต่ว่าเราสองค่นก็ยังสนับสนุน T-Pop อยู่แล้วก็อยากให้ทุกคนยังสนับสนุนเราสองคนอยู่นะคะอย่าเพิ่งถึงแม้ว่าเราจะหายไปนานแต่ก็
<laughs>
อย่าลืมเราสองคนนะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามน้องๆ 4EVE ของเราต่อไปด้วยนะคะอืมน้องๆเขาทำทุกอย่างแบบดีมาก ซึ่งแฟนคลับอย่างเราภูมิใจในตัวน้อง
จริง จริงน้องดูพัฒนาขึ้นไปอีก
ๆอืม ใช่ค่ะ
อีกอีกแล้วก็อีกอะไรเงี้ย
อืมเราก็จะสนับสนับสนุนน้องต่อไปอืม
ได้ ได้เล
โอเค
ย
สำหรับวันนี้เราสองคนเก่งและบิวขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>